Samsung Galaxy S24 Ultra จะสามารถที่จะถ่ายรูปความละเอียดมากถึง 24 ล้านพิกเซล เป็นแบบมาตรฐานพร้อมกับฟีเจอร์ Photo Remaster retouch รูปเพียงแค่ใช้คลิกเพียงคลิกเดียว ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน โดยทั่วไปแล้วนะครับ โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนที่สามารถถ่ายรูปได้เนี่ยของ Samsung นะก็จะมีความละเอียด standard อยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล เป็นค่าเริ่มต้นครับ โดยความละเอียดสูงแค่ไหนเนี่ยก็ถือว่าผลจากการที่ Pixel Binning ก็จะช่วยให้การรับแสงนะครับได้มากขึ้นแลกกับความละเอียดที่ลดลง อย่างไรก็ดีนะครับ Samsung Galaxy S24 Ultra อาจจะฉีกขนาดออกไปนะครับให้สามารถที่จะถ่ายภาพได้ความละเอียดพื้นฐานอยู่ที่ 24 ล้านพิกเซลเลยทีเดียวครับ ในสื่อต่างประเทศนะครับได้อ้างว่าเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy S24 Ultra จะเป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ที่สามารถถ่ายภาพในความละเอียดเริ่มต้นอยู่ที่ 24 ล้านพิกเซล เป็นฟีเจอร์ที่เรียกว่า Remaster Photo นะครับ ซึ่งจะใช้ AI เนี่ย Retouch เพียงแค่คลิกเพียงคลิกเดียวนะครับ โดยจะมี 3 โหมดให้เลือกก็คือ Portrait Remaster แล้วก็ Delete นะครับ ในขณะเดียวกันนะยังมีฟีเจอร์เพิ่มเติมก็คือ ND Filter เข้ามานะครับ เป็นฟีเจอร์มาตรฐานในปัจจุบันเนี่ยฟีเจอร์ก็ถูกเพิ่มเข้ามาใน Galaxy S23 Ultra แล้วนะครับ แต่ในมาตรฐานฟีเจอร์ที่ทดลอง Export Raw เท่านั้นด้วย โดยฟีเจอร์นี้นะครับจะตัดแสงในภาพทำให้เนี่ยภาพมืดลง โดยจะไม่ต้องปรับ shutter speed นะครับ ช่วยให้การถ่ายภาพเนี่ยเปิดชัตเตอร์ค้างในเวลากลางคืนได้ โดยภาพไม่จ้าเกินไป เหมาะสำหรับการถ่ายภาพแบบทิวทัศน์อะไรอย่างนี้นะ ความละเอียด 24 ล้านพิกเซล ถือว่าเป็นความละเอียดที่กำลังดีนะครับ เพราะคมชัดกว่า 12 ล้านพิกเซลที่นิยมใช้กัน แต่ก็ไม่ได้ทำให้ในตัวของไฟล์ใหญ่เกินไป เหมือนกับการถ่ายภาพความละเอียด 50 ล้านพิกเซล หรือ 200 ล้านพิกเซลนะครับ Samsung Galaxy S24 Series นั้นจะมีการเปิดตัวเป็นทางการในงาน Galaxy Unpacked นะครับ 17 มกราคมปีหน้าที่เมืองซานโฮเซนะ รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่ามือถือรุ่นนี้เนี่ยจะมีฟีเจอร์อะไรเด่นๆ และให้เราติดตามกันอีกบ้างนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย